สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ พบกันอีกนะครับกับช่องจาเทรดเดอร์หุ้นสร้างชีวิตนะครับ เรามาวางแผนเทรดหุ้นรายตัวกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรามาวางแผนเทรดหุ้น MICRO นะครับ ว่ามี trade setup อย่างไรบ้างจะต้องทำอย่างไรนะครับกับ MICRO นะครับ นะ เราไปดูที่บริษัทกันก่อนนะครับ บริษัทเป็นอย่างไรบ้างนะครับ MICRO Leasing นะ บริษัท MICRO Leasing จำกัดมหาชนนะครับ นะเป็นบริษัท ให้สินเชื่อ ของรถบรรทุกมือสองนะครับ นะนี่ ให้สินเชื่อเกี่ยวกับรถบรรทุกนะครับเป็นรถบรรทุกมือสองนะครับ นะซึ่งเป็น ลีสซิ่งน้องใหม่นะครับ MICRO นี่ยังเป็นน้องใหม่อยู่นะครับ ยังมาใหม่อยู่นะครับ นี่คือบริษัทนะครับเข้ามาดูในเว็บไซต์ของ MICRO Leasing นี่นะครับ สินเชื่อ เช่าซื้อรถบรรทุกมือสอง MICRO Leasing พร้อมให้บริการถึงบ้านคุณทั่วประเทศนะครับ อนุมัติง่ายทราบผลไวให้วงเงินสูง มี คิว อาร์ Code สแกนเข้าไปขอสินเชื่อได้เลยนะครับ นะ นี่อนาคตจะเป็นผู้นำ ด้านสินเชื่อรถบรรทุกมือสองของประเทศไทยว่างั้นนะ ก็สามารถเลือกช่องเลือกช่องทางนะครับติดต่อเจ้าหน้าที่ทำรายการสินเชื่อรถบรรทุกได้ สามช่องทางนะครับ ก็ทางโทรศัพท์นะครับปรึกษาสินเชื่อด่วนนะครับ เป็นเบอร์โทรนี่นะครับติดต่อได้นะครับ นะแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่มี add ไลน์นะครับ ทางไลน์นะครับ นะครับแล้วก็มีแชทสดนะครับปรึกษาออนไลน์ได้นะครับ นะ มีอะไรบ้างไปดูซิ สินเชื่อรถบรรทุก ให้บริการด้านสินเชื่อรถบรรทุก บริษัท MICRO Leasing จำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจให้บริการสินเชื่อ เช่าซื้อรถบรรทุกใช้แล้ว สำหรับผู้ที่ต้องการซื้อรถบรรทุกเพื่อใช้ในการพาณิชย์ โดยประเภทรถที่เช่าซื้อได้แก่รถบรรทุกหกล้อสิบล้อสิบสองล้อนะครับ รวมไปถึงรถ หัวรถลากนะครับรถบรรทุกพ่วง และส่วนหางนะบริษัทให้บริการสินเชื่อกลุ่มลูกค้าที่เป็นบุคคลธรรมดา และนิติบุคคล มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์มานานกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ อนุมัติไวขวัญใจสิบล้อนี่ นี่ วงเงินสูงดอกเบี้ยต่ำอนุมัติไว นะ ข่าวสารกิจกรรมนะมีให้ ก็ไปศึกษาดูนะครับ MICRO Leasing ฉลองเปิดสาขาใหม่ ใจดี อ้าว บัตรเติมน้ำมัน พี ที ที มูลค่า สองพัน บาทเนี่ย มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ มีลดแลกแจกแถมนะครับ สำหรับใครขอสินเชื่อ ตอนนี้นะ ข่าวคราวนะครับ ก็มีประชุมผู้ถือหุ้นสองวันที่ผ่านมานี่นะ MICRO Leasing ชวนลูกค้าฉลองเปิดสาขาใหม่ MICRO ลั่นระฆังสาขาที่ยี่สิบสองแห่งแรกในกรุงเทพเนาะ สาขาที่ยี่สิบสองนะครับ แสดงว่ายี่สิบสองสาขาแล้ว เปิดสาขายี่สิบสองที่กรุงเทพนะครับสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะ ไปดูนะครับข่าวข่าวเกี่ยวกับ MICRO Leasing นะ เป็นอย่างไรบ้าง ก็มีข้อมูล สรุปงบ นะ หุ้นที่ทำเกี่ยวกับรถบรรทุกนี่ครับตอนนี้ก็มี เอ เอส เค นะ ที่ทำมาก่อนหน้าของ MICRO นะครับ เอ เอส เค ตอนนี้ก็ ไปไกลแล้วนะครับราคาไปสี่สิบกว่าบาทแล้วเนาะ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า บาทแล้วนะครับ เอ เอส เค นะ นะ ส่วน MICRO นี่เป็นน้องใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเนาะราคายังต่ำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่า ก็ยัง ยังไปได้อีกไกลนะครับสำหรับ MICRO Leasing ของเรานะครับ นะเปรียบเทียบกับ เอ เอส เค เนาะ เอ เอส เค ก็ราคาก็วิ่งไปไกลแล้ว นะ แสดงว่าก็เป็นหุ้นที่ เราสามารถที่จะ ถือได้อีกนานๆนะครับเพราะเป็นหุ้นน้องใหม่เพิ่งจะเข้าตลาดมา เมื่อไวๆนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะถือได้ไปอีกนานนะครับ เพิ่งเข้ามาปีที่แล้วเนาะเข้าตลาดมานะครับนี่มาดูข้อมูลนะครับข้อมูลทางการเงินที่สำคัญ ไมโครสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนนะครับ กำไรอะไรยังไงนะ นี่เข้ามาดูนะครับหนี้สิน นะครับรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นอย่างไร รายได้เทียบกับค่าใช้จ่ายเนาะ นี่ มีให้ดูเป็นกราฟแท่งนะดูง่ายนะ นะครับนี่ปีหกสี่เนาะ รายได้ หกร้อยสามสิบสองล้านค่าใช้จ่ายสามร้อยสี่สิบเอ็ดล้านประมาณนี้นะ นะครับ นี่เราก็มาดูกันเนาะ เป็นอย่างไร นี่ รายได้สีฟ้า สีส้มค่าใช้จ่ายเนาะ อ้าว ลูกหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อสุทธิ นี่ปีหกสี่ ลูกหนี้เท่าไหร่นะครับ กี่ล้านเนาะ นี่ มีบอกนะ สามพันหกร้อยสามสิบสาม ล้าน ผลตอบแทนต่อทุน ผลตอบแทน เก้าจุดเก้าสองสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ้าว นะ อันนี้ก็เข้ามาดูนะครับ เขาก็มีข้อมูลให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับ ดาวน์โหลดได้นะ นะ มีไฟล์ให้ดาวน์โหลดไปดูงบการเงิน ปีหกสี่ แบบแสดงรายการข้อมูลประจำปีรายงานประจำปีอะไรต่างๆนะครับ นะ เรามองว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ สำหรับผู้ที่จะถือไปยาวๆก็ถือได้นะครับ นะเพราะว่า มีอนาคตที่ดี มีอนาคตที่เติบโตไปได้อีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับสินเชื่อรถบรรทุกนี่ มาดีมากนะครับ มาดีมากต้องบอกอย่างนั้นนะ สินเชื่อรถบรรทุก มีความเป็นมาความเป็นมาเป็นยังไงนี่ บริษัท MICRO ลิสซิ่งจัดตั้งขึ้นโดยการริเริ่มจากผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรโครงการ MICRO เอ็ม บี เอ รุ่นที่สี่ เอา เราไม่พูดหมดนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวไปนะครับ นะว่าเขาทำอะไรมามั่งนะครับ นะ ถือหุ้นส่วนใหญ่ผู้ ถือหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัท มีความรู้ความชำนาญมีประสบการณ์เกี่ยวกับธุรกิจรถยนต์และธุรกิจอะไหล่รถยนต์มานานกว่า สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ นะมีกลุ่มธุรกิจร้านอะไรมั่ง อะไหล่รถยนต์นะครับนี่มี นะพวกเกี่ยวกับร้านอะไหล่รถยนต์เนาะ นี่ก็เป็นบริษัทที่เข้ามาร่วมทุนกันนะครับ มีสำนักงานใหญ่ที่ไหนบ้างนะครับ นี่สำนักงานใหญ่นครปฐมเนาะ ราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครราชสีมาชลบุรีขอนแก่นพิษณุโลกสระบุรีอุบลราชธานี นครสวรรค์สุราษฎร์นะ นี่นี่ตอนนี้ก็ ในนี้มียี่สิบเจ็ดนะแต่ตอนนี้มียี่สิบสองสาขาแล้วเนาะที่เราดูเมื่อกี้นี่นะยี่สิบสองสาขาแล้วนะทั่วประเทศนะ แล้วก็คงจะเปิดไปเรื่อยๆทั่วประเทศนั่นแหละครับ นะ ดูวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์เป็นผู้นำในการให้บริการสินเชื่อรถบรรทุกมือสองของประเทศ อ่านี่คือวิสัยทัศน์ พันธกิจ พันธกิจ ต่อลูกค้าและคู่ค้าสร้างความมั่นใจ และเชื่อมั่นในบริการที่เป็นเลิศ บริการที่รวดเร็วสร้างความพึงพอใจ ให้เป็นขวัญใจของลูกค้าและคู่ค้านะครับ นะพันธกิจต่อพนักงานสร้างทีมงานที่มีคุณภาพมีความชำนาญเพื่อบริการที่เป็นเลิศ อ่ะมาอ่านดูนะครับ โครงสร้าง นี่โครงสร้างนะครับ คณะกรรมการประธานนะนี่คือโครงสร้าง คณะกรรมการ ประธานกรรมการนายกฤษอัมโพธ กรรมการอิสระนายเวทนุชเจริญ อ้าว เข้ามาดูนะคณะผู้บริหาร นายวิสารบูรณสันติกุล กรรมการผู้จัดการ รองกรรมการผู้จัดการนางรสนันยิ่งทวีศักดิ์ อ่า นะเราดูเพียงคร่าวๆนะในคลิปนะ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาดูอีกทีนะครับ ในรายละเอียดนะ ข่าวสารสัมพันธ์นี่มี นี่เป็นยังไงบ้าง มีจัดประชุม มีฉลองสาขาใหม่จัดประชุม MICRO ลีสซิ่งชวนลูกค้าฉลองเปิดสาขาใหม่อะไรนี่ ประเด็นด้านการลงทุนอะไรมั่ง สรุปงบปีหกสี่ อ่า อ๋อมี ข่าวสารเพื่อกิจการเพื่อสังคมนะครับ ส่งเสริม ความรับผิดชอบต่อสังคม MICRO ลีสซิ่งส่งส่งมอบรถวีลแชร์ มอบยาเพื่อต้องผู้ต้องขังเรือนจำนะกิจกรรมเพื่อสังคมเนาะ ก็เข้ามาดูครับ นะ มาดูรายละเอียดนะครับใครอยากศึกษา นะ นี่ การขอสินเชื่อนะครับ นี่มันมีแบบฟอร์มนะครับในเว็บไซต์ของเขานะครับชื่อนามสกุลเบอร์โทร เข้ามาขอสินเชื่อนะครับ นะเข้ามากรอกได้นะครับมีรายละเอียดมีอะไรในนี้นะครับ นี่ นะ บริการให้ แบบดีเลยเนาะ นักลงทุนสัมพันธ์ เอา นะนี่ก็เข้ามาดูนะครับอันนี้ทีนี้ก็ไปดูข้อมูลในตลาดหลักทรัพย์เนาะ ข้อมูลนะครับในตลาดหลักทรัพย์นะครับเรามาดูข้อมูลสำคัญเนาะ ข้อมูลหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับ ของวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับ นะครับวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับกราฟที่เราดูนี่นะครับยี่สิบสองเมษายนนะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด หรือ Market Cap นะครับที่เราเรียกกันนะ มูลค่าตาม ค่า พี อี สามสิบหกจุดเก้าหนึ่ง นะครับ พี บี วี สามจุดห้าสาม เนาะ เบต้า หนึ่งจุดหกสี่ เอาการเปลี่ยนแปลงของราคาตอนนี้ลดลงเนาะ อัตราเงินปันผลมีเงินปันผลนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เงินปันผลล่าสุด ศูนย์จุดศูนย์หก นะสตังค์นะต่อหุ้นนะครับ วันขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ยี่สิบสองเมษายนเนาะ วันขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ยี่สิบสองเมษายน ใช่ไหม ยี่สิบสองเมษายนก็ผ่านมาแล้วเนาะ ยี่สิบสองเมษายนก็เมื่อวันศุกร์ใช่ไหม อ้าว ตรงนี้ทำไมเป็นยี่สิบแปดเมษายน Upcoming Event เอ็กซ์ ดี ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกห้า อืม อืม ยังไง ยี่สิบแปดเหรอ อืม เดี๋ยวเราต้องไปดูที่กราฟอีกทีนะครับว่าขึ้นเครื่องหมายหรือยังเนาะ อืม พอดูตรงนี้ทำไม วันที่ไม่ตรงกันนะ นี่ ข้อมูล ดูงบการเงินดูกำไรขาดทุนดูนี่ก่อนเนาะ สิน สินทรัพย์รวม สินทรัพย์รวมก็เยอะกว่าหนี้สินอยู่นะครับ สินทรัพย์รวมตอนนี้สุดท้ายนี่ครับงบปีสองห้าหกสี่เนาะ นะ ตามตลาดที่ได้มานี่ล่าสุดนะครับ สินทรัพย์ สี่พันสามสิบสี่ ล้าน หนี้สิน สองพันเจ็ดสิบหก ล้าน นะ ครึ่งหนึ่งเนาะประมาณครึ่งนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะ มาดูกำไรเลย พวกเอ่อ พวกไฟแนนซ์นี่นะครับ พวกไฟแนนซ์นี่ปกติส่วนมากเขาก็จะหนี้เยอะนะครับแต่นี่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ นะเพราะว่าเขาต้องกู้มาเพื่อเพื่อ เพื่อปล่อยนะครับ ต้องกู้เงินมาเพื่อที่จะปล่อยต่ออะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับอาจจะมีหนี้อะไรอย่างนี้นะครับ กำไรนะครับ ตั้งแต่ปี ปีหกสองนี่ ร้อยสิบล้านหกสาม ร้อยสามสิบห้าล้าน มาปีหกสี่นี่ร้อยแปดสิบเจ็ดล้านนะกำไรก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ กำไรเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ นะ อ้าวนี่ โอเคนะอันนี้ก็คือเป็น เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับตอนนี้ก็ทำใหม่นะ ตอนนี้ทำใหม่นะตอนเข้ามาดูตอนแรกก็งงๆอยู่นะครับ ว่ามันอะไรนะครับตอนนี้เขาทำใหม่นะเป็นรูปแบบใหม่นะครับ ก็ดีขึ้นมีรายละเอียดเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ เนาะ เปิดขึ้นมาหน้าเดียวนี้ก็เห็นหลายอย่างเนาะ อ่า มีให้เห็นหลายอย่างนะหน้าเดียวนี่เปิดขึ้นมานะบอกนู่นบอกนี่นะครับ นะก็ดีเนาะ นี่ อย่างหน้านี้ก็ นี่ก็มีกราฟ กราฟเส้นเนาะ ก็ให้ดูพอสังเขปนะ มีกราฟเส้น มี ราคามีการเปลี่ยนแปลงนะราคาล่าสุดสูงสุด ต่ำสุด ราคาเปิดก่อนหน้าปริมาณหุ้นนะครับ ปริมาณหุ้นแล้วก็ บาทนะครับจำนวนเงินนะครับ กี่หุ้นแล้วก็เป็นเงินเท่าไหร่นะล่าสุดนี่นะครับ ราคาเฉลี่ยราคา floor ceiling เออในหน้าเดียวนี้ก็มีมีหมดเลยนะ ดีมากนะครับ ของตลาดหลักทรัพย์นะ ในหน้านี่หน้า มีทั้ง พี อี มีรายได้นะ ของปีสุดท้ายนี่เนาะมีมีรายได้ให้นะมีบอกนี่รายได้ เท่าไหร่กำไรเท่าไหร่นะอัตรากำไรสุทธิกำไรต่อหุ้นเท่าไหร่นี่กำไรต่อหุ้น ศูนย์จุดสองศูนย์ เนาะ นี่ บริษัท MICRO ลีสซิ่งทำบริการสินเชื่อรถบรรทุกมือสอง นะ นี่นะครับ เอ็กซ์ ดี ตรงนี้เป็น ยี่สิบแปด เมษายนเนาะ แต่ตรงนี้ ตรงนี้นี่ ทำไมเป็น ยี่สิบสอง เมษายนเนาะ เอา เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ปลอดภัยก็เราก็รอให้วันที่ ยี่สิบแปด ก่อนนะค่อยเทรดนะครับ นะ รอวันที่ ยี่สิบแปด ก่อนค่อยเทรดนะ อ่านี่เรามาดูกราฟกันนะครับทีนี้นะไปดูกราฟ มาวางแผนนะครับมาหา trade setup กันนะครับ มาหา trade setup กันนี่ นี่กราฟกราฟเต็มรูปแล้วนะครับทั้งหมดเลยเนาะเพราะว่าเขาเป็นหุ้นน้องใหม่นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงตอนนี้เนาะ ไปทำสูงสุดอยู่นู่น สิบ บาท ประมาณ สิบ บาท ยี่สิบ นะครับไปทำจุดสูงสุดไว้นู่นนะครับตอนนี้ก็ ผ่อนลงมาเนาะย่อลงมานะครับย่อลงมาตอนนี้ก็ break แล้วเนาะ break trend line เนาะ กลับตัวแล้วนะครับตอนนี้ก็กลับตัวนะครับ ก็มีหลอกอยู่ช่วงนี้นะครับ หลอกหลอกแล้วไม่ไปนะครับลงต่อเนาะ แต่ตอนนี้ ก็คิดว่าไม่หลอกเนาะ เพราะว่า indicator เราก็ indicator เรานี่ ถือว่าตอนนี้มาแล้วเนาะ มาดีนะครับ อ้าวทีนี้เรามาหา trade setup กันนะครับ ตอนนี้แนวรับนะครับที่เราตั้งไว้นี่ไม่ใช่แนวรับนะ stop loss นะครับ stop loss ตอนนี้เราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ stop loss นะ ทีนี้เรามาหาแนวรับนะครับ แนวรับให้ไว้ตรงนี้นะครับแนวรับนะ นี่แนวรับอยู่ตรงนี้ หกจุดเก้าศูนย์ นะครับแนวรับนะ แนวรับที่ หกจุดเก้าศูนย์ นะครับ เผื่อเจอ ข่าวร้ายๆมีวิกฤตอะไรมานะครับเผื่อตกใจลงมานะครับ นะ นะในในกราฟนี่ไม่ไม่เห็นยังไม่ติดเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับ นะเพราะฉะนั้นรอวันที่ ยี่สิบแปด ก่อนนะครับเพื่อความชัวร์เนาะ นะ หรือยังไงนะครับ นะหรือจะเข้าตอนนี้เห็นว่าราคาต่ำแล้วนะครับ เผื่อ ยี่สิบแปด นะครับ ติดเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ก็ร่วงลงมาต่ออะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นรอรอวันที่ ยี่สิบแปด ดูอีกทีนะครับเพื่อความชัวร์เพื่อความมั่นใจนะครับ นะ เอา stop loss เจ็ดจุดสองศูนย์ แนวรับ หกจุดเก้าศูนย์ นะครับมีแนวต้าน เจ็ดจุดเจ็ดห้า แปดจุดศูนย์ห้า แปดจุดสองเก้า แปดจุดแปดสี่ นะ นี่ คือ คือ trade setup ระยะสั้นๆนะครับเฉพาะ เฉพาะขานี้เนาะเราดูเฉพาะขานี้ก่อนนะครับ นะ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าหุ้นตัวนี้ดีจะถือยาวๆถือนานๆ อ่า ถือกินปันผลไปอะไรนานๆก็ ถือว่าใช้ได้เนาะ เป็นหุ้นที่ดีอยู่เพราะว่าการเจริญเติบโตก็น่าจะสูงนะเทียบกับ เอ เอส เค เนาะ เอ เอส เค ก็ทำธุรกิจประเภทเดียวกันนี่ เอ เอส เค ตอนนี้ราคาไป สี่สิบสี่ บาทแล้วนะครับ นะ เราดูจุดเข้าซื้อตอนนี้นะครับ จุดเข้าซื้อนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าซื้อได้นะครับ ช่วงนี้นะครับนี่ ตั้งแต่ เจ็ดจุดสองศูนย์ ไปจนถึง เจ็ดจุดห้าห้า นี่นะครับ เจ็ดจุดห้าศูนย์ เจ็ดจุดห้าห้า หรือ เจ็ดจุดหกศูนย์ ก็ได้นะครับ ช่วงนี้เนาะหรือมันยิ่งลงมาต่ำก็เข้ามาเก็บราคาต่ำๆก็ยิ่งดีนะ เพื่อนๆอาจจะเข้าเป็นสักสามไม้อะไรประมาณนี้นะครับ นะ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ไม้หนึ่งมันลงมาเจ็ดจุด นี่ เจ็ดจุดสองศูนย์ นี่ไม้หนึ่งนะครับ นะไม้ที่สองไม้ที่สามรอเผื่อมันลงมาจะลงมาถ้ามันไม่ลงมาก็ถ้ามันจะดีดก็ค่อยเข้าอีกเป็นไม้ที่สามนะครับ นะ อันอย่างนี้นะครับมันจะได้เปรียบกว่านะครับ เข้าสักสามไม้นะครับ นะ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ นี่ไม้หนึ่ง เจ็ดจุดสองศูนย์ ไม้หนึ่งถ้าเกิดมีข่าวร้ายมันล่วงมาหาแนวรับนี่เราก็ใส่อีกไม้หนึ่งนะครับ นะ อย่างนี้นะครับเราก็จะได้ราคาที่ดีขึ้นนะครับ นะ Stop loss นะครับ stop loss ของเราก็ตรงนี้เนาะ stop loss นะ ถ้าลงมาแนวรับก็นี่นะครับ เพราะยังไง ยังไงหุ้นที่มีกำไรนี่เขาก็วิ่งอยู่แล้วนะครับ แต่วิ่งช้าวิ่งเร็วนั้นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ นะครับแต่เราดูตอนนี้ก็คือเรามองว่าเขากลับตัวแล้วนะครับ เขา break trend line ขึ้นมาแล้วนะตามหลักนะครับก็คือกลับตัว นี่ ถ้าใครเทรดไว้นะครับนี่กำไรก็คือต้านแรกนะแต่ต้านแรกนี่ ไม่น่าจะนี่เท่าไหร่เนาะต้านแรกนี่ เรามองต้านที่สองดีกว่านะ นะครับสำหรับกำไรก็จะได้เป็นกอบเป็นกำนิดนึงนะครับต้านที่สามนะครับ เป้าหมายเนาะ เป้าหมายคือแนวต้านนะครับในการทำกำไรนะครับคือแนวต้าน แนวต้านหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสี่แนวต้านนะ อันนี้ก็คือเราพูดกันในเรื่องของคน เทรดไวเทรดสั้นเนาะคนที่ถือยาวๆไม่ต้องสนใจในในตรงนี้นะครับท่านจะถือไปได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้เรามองว่ากลับตัวท่านสามารถที่จะเข้านะครับหาจุดที่เข้าที่ฉันชอบนะครับ แล้วก็ถือเดียวยาวไปได้ถือเป็นปีเนี่ยถือไปได้หรือถือสักหกเดือน เก้าเดือนอะไรก็ว่าไปไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสอะไรก็ว่าไปนะครับ ถือไปได้เลยนะครับ นะ นี่คือ trade setup นะครับ ที่จริงเขาจะวิ่งไปถ้าเขา ถ้าเขาวิ่งจริงนะครับไม่หลอกนะครับเป้าหมายอยู่ข้างบนเลยนะครับนุ่น สิบจุดสองศูนย์ นู่นนะครับ นี่คือเป้าหมายเลยนะครับ นะเขาต้องวิ่งมาหาเป้าเดิมนะครับ หุ้นเป็นอย่างนั้นนะครับลงมาเท่าไหร่ก็จะวิ่งกลับเท่านั้นนะครับ นี่คือสไตล์นะครับ การลงการขึ้นของหุ้นมันเป็นแบบนั้นนะ แต่คนที่เล่นสั้นส่วนมากก็จะถือขนาดนั้นใจไม่ ใจ ในการรอนี่ไม่ไหวนะครับคนชอบเล่นสั้นนี่ รอนานๆรอไม่ไหวใจจะขาดนะครับ เพราะฉะนั้นเอา ก็เอาตามนี้เรามาวัดดูนะครับ วัดดูหา stop loss หาอะไรนี่นะครับ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ Stop loss สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ Stop loss เนาะ กำไร ถ้าคนไม่อยากรอจริงๆต้านแรกนี่นะครับ ต้านแรกนี่ สี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรเนาะ ต้านที่สอง แปดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต้านที่สามนี่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ต้านที่สี่นี่ กำไร สิบเก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบกับ stop loss stop loss แค่ สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ stop loss ก็ต่ำมากนะแต่ถ้าลงมาที่แนวรับ แนวรับนี่จะ เยอะหน่อยนะครับอยู่ที่ หกจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ แต่ถ้าหลุด stop loss นี่เราขอแนะนำให้ cut นะครับท่านที่เล่น เล่นสั้นเล่นไวๆนะครับไม่ถือนานนะเล่นเป็นขานี่นะครับ นะอย่าให้หลุด stop loss เพราะถ้าหลุดหลุด stop loss แล้วจะเป็นหนังชีวิตนะครับ ถ้าลงมาที่แนวรับนี่ก็มันจะใช้ใช้เวลานานนะครับ คือมันก็จะยึกยักยึกยักเด้งอยู่ตรงนี้กว่ามันจะขึ้นไปใหม่ นะครับมันก็จะเสียเวลาท่านนะครับ ถ้าหลุด stop loss เราคัดออกไปเราก็จะไม่เสียเวลา เราก็ไปเข้าใหม่เอาใหม่นะครับทำใหม่ มันก็จะได้ไวขึ้นมานะครับถ้ามารอมันก็จะช้านะครับ นะช้าเวลา เสียเวลาทำมาหากินนะ นะก็พูดกันอย่างนั้นเนาะ นะอันนี้ก็คือ trade setup ของ MICRO นะครับ นะรายละเอียดเราก็ดูกันมาหมดแล้ว ก็หวังว่า เพื่อนๆจะถูกใจนะครับลองไปดูรายละเอียดอีกทีนะครับ นะว่าหุ้นตัวนี้เป็นอย่างไร โอกาสเจริญเติบโตเติบโตไปในวันข้างหน้าอนาคตเป็นอย่างไรนะครับนะแต่สำหรับเราเรามองว่า อนาคตดีนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ราคาไม่สูงมากเป็นหุ้นน้องใหม่นะครับ นะเทียบกับหุ้น หุ้นรุ่นพี่ๆที่ทำงานที่ทำธุรกิจแบบเดียวกันมานี่เขาก็เติบโตไปเยอะแล้วนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราผู้จัดทำนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำ ทำหุ้นดีๆหาหุ้นดีๆมานำเสนอมาวิเคราะห์มาดูกันนะครับ นะก็ขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์นะครับทุกคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ นะยังไงก็ช่วยกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง นะครับกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างนะครับที่มีให้กดนะ นะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ